จังหวัดภูเก็ตค่ะไปแลกการสั่งตรวจสอบบริษัททัวร์นำเที่ยวค่ะกรณีนักท่องเที่ยวนะคะจับปลาดาวมาถ่ายภาพ
อืม
ซึ่งรองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งค่ะก็ได้มีการสั่งตรวจสอบบริษัททัวร์นำเที่ยวกรณีนักท่องเที่ยวเนี่ยจับปลาดาวมาถ่ายภาพใต้ทะเลจังหวัดภูเก็ตด้านบริษัททัวร์ก็ออกมาชี้แจงพร้อมกับขอโทษค่ะ จากกรณีที่ได้มีการเผยแผ่ภาพนิ่งกลุ่มนักดำน้ำจับปลาดาวทะเลขึ้นมาถ่ายรูปเกาะปะการังปีนป่ายส่งตัวอยู่ใต้น้ำอย่างชัดเจนบริเวณเกาะราชาจังหวัดภูเก็ตค่ะทางสื่อออนไลน์แล้วก็ทางเผยแผ่ทางสื่อออนไลน์นะแล้วก็ขอให้กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเนี่ยได้ตรวจสอบแล้วก็เอากรณีดังกล่าวเนี่ยมาตรวจสอบเลยนะว่าเป็นปันปรือ
ค่ะ อืม ค่ะ
โดยนางสาวสิริขวัญแสงระวีค่ะผู้จัดการบริษัททัวร์นำเที่ยวก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วก็ขอโทษค่ะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อสื่อมวลชนว่าบริษัทไม่ได้นิ่งเฉยจากเหตุเกิดดังกล่าวและก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่มีข่าวออกไปเพราะว่าส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต
ค่ะ
สำหรับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็ยืนยันว่าบริษัทได้แจ้งข้อปฏิบัติและก็ข้อห้ามในการดำน้ำให้แก่กลุ่มนักท่องเที่ยวแล้วซึ่งหลังจากนี้เนี่ยก็จะกำชับชี้แจงอธิบายให้กับนักท่องเที่ยวและก็ครูดำน้ำมากว่านี้โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็ถือเป็นบทเรียนสำหรับบริษัทเป็นอย่างมาก
อืม
เพราะว่าเพิ่งเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวมาเพียงแค่2 เดือนและก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการให้บริการที่แปลกด้วยค่ะ
ค่ะ
นะคะในส่วนที่เกิดขึ้นซึ่งส่งผลในส่วนของการท่องเที่ยวและมองภาพลักษณ์ ทั้งทาง ลูกค้าตัวนักท่องเที่ยวชาวจีนเองแล้วก็ทั้งทางคนไทยเองนะคะในส่วนของตรงนี้ทางบริษัทนะคะขอโทษด้วยนะคะทางเราต่อไปนะคะจะขอ กำชับชี้แจงแล้วก็อธิบายให้กับลูกค้าเพิ่มเติมมากกว่านี้ค่ะ
นายอภิชัยเอวนากุลรองอธิการบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งรักษาราชการแทนอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งก็ได้บอกนะว่าได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นค่ะก่อนจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปซึ่งปัญหาด้านทรัพยากรทางทะเลและก็ชายฝั่งโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวไม่ปฏิบัติตามกฎกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเขาก็ได้มีการวางแนวทางการปฏิบัติอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านมัคคุเทศก์หรือว่านักดำน้ำที่นำนักท่องเที่ยวลงไปในพื้นที่ค่ะเนื่องจากว่าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะเป็นจังหวัดที่มีมาตรการประกาศเป็นพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมในทางจังหวัดเลยนะคะหากพบเจอการกระทำนำทรัพยากรหรือว่าสัตว์ทะเลที่อยู่ในแนวปะการังขึ้นมาเนี่ยก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายที่ผ่านมาค่ะก็มีการดำเนินคดีไปแล้วหลายหนกรณีพบความผิดอยู่ในแนวปะการังเหมือนอย่างแบบนี้เป็นตัวอย่างนะคะ
ค่ะคือต้องบอกว่าไม่ใช่เฉพาะนักท่องเที่ยวนะเราเองก็ต้องทำเป็นตัวอย่าง
อืม ใช่
ในการลงไปแบบนั้นเนี่ยให้ชมแต่ภาพสวยงามก็พอ
เรามีมาตรการประกาศเป็นพื้นที่คุ้มครองทั้งจังหวัดอยู่แล้วนะครับ ส่วนนี้ถ้าหากการไปเจอการกระทำผิดในการที่เอาทรัพยากรหรือว่าสัตว์ทะเล ที่อยู่ในแนวปะการังถ้าในเจอที่เกิดเหตุเรา จะดำเนินการตามมาตรการเรามีกฎหมายรองรับอยู่แล้วพื้นที่คุ้มครองสิ่งที่สำคัญที่เราอยากจะเชิญชวนแล้วก็วิงวอนให้นักท่องเที่ยวได้ยึดหลักในการปฏิบัติก็คือ ผมอยากให้ลงไปเก็บความสวยงามเก็บความประทับใจที่คนได้มาพบได้มาเจอท้องทะเลของภูเก็ตเอาความสวยงามมาเป็นสิ่งที่คนจดจำไว้ คุณไม่ ควรที่จะไปทำลายทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นปะการังหญ้าทะเลหรือซาก ของสัตว์ทะเลหรือแม้แต่ที่หยิบจับเอาสัตว์สวยงามต่างๆ มาโชว์มาประกาศอะไรต่างๆนะครับก็สิ่งเหล่านี้เรา กวดขันอย่างเข้มข้นอยู่